เอาอะไรลูก เอาอะไรครับ เอาอะไรบอกแม่ก่อน เอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไรนะ หนูอยากได้อะไร เอาอะไรครับ นี่เหรอ เอาไหม เอาไหม อุ้ยเอาเอาอะไรครับ เอาไหม เอาไหมขอบคุณหรือยัง ขอบคุณ เอาไหน เอาไหนครับ เอาไหนลูกเอ้ย เอาไหม เอาไหม อุ้ยระวังตกอะเอาลงมาลงมา เอาไหม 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 เอา นี่ไง เอาไหม เอาไหม หนูจะเอานี้ไหมล่ะ เอาสีอื่นนะลูก เอามา เอาไหน